ในเมืองซาเลมปี หนึ่งหกเก้าสอง คนที่ผู้คนไว้ใจให้รักษา กลับกลายเป็นคนที่ชี้ชะตาชีวิตของพวกเขา เขาคือวิลล์ กริกส์ หรือที่ชาวเมืองเรียกกันว่า คุณหมอกริกแห่งเมืองซาเลม ผู้ได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่วินิจฉัย ผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด เขาไม่ได้ทำหน้าที่รักษาโรค แต่ทำหน้าที่ตรวจสอบไสยศาสตร์ เป็นผู้ตัดสินว่าใครมีความเกี่ยวข้องกับมนต์ดำมากน้อยเพียงใด และทุกคนที่ผ่านการวินิจฉัยของเขา ล้วนถูกส่งตัวขึ้นศาล และสุดท้ายก็จบลงด้วยโทษประหารทุกราย ในบอร์ดเกม Salem หนึ่งหกเก้าสอง วิลล์ กริกส์มาพร้อมความสามารถที่ใช้งานได้เรื่อยๆ ตลอดทั้งเกม สะท้อนถึงบทบาทของเขาในฐานะผู้วินิจฉัย ใครคือแม่มด ด้วยคำพูดเพียงคำเดียว ผู้เล่นที่รับบทเป็นคุณหมอกริก สามารถเปลี่ยนการ์ดข้อแก้ต่างสีเขียว ให้กลายเป็นการ์ดพยานสีแดงได้ทันที จากการ์ดที่ปกติแล้วจะใช้ลบล้างข้อกล่าวหา หนึ่งถึงสาม ข้อ จะกลายเป็นการ์ดพยานที่นับเป็น เจ็ด ข้อกล่าวหาได้ในพริบตาเดียว ราวกับคำรับรองของเขาสามารถพลิกคำให้การจากไม่มีความผิดให้กลายเป็นมีหลักฐานมัดตัว และนี่คือวิลล์ กริกส์ คุณหมอแห่งเมืองซาเลม บทบาทต่อไปจะเป็นใคร และพลังของเขาจะเปลี่ยนเกมได้อย่างไร แล้วเจอกัน